พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคกลางพร้อมด้วยพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีและคณะเดินทางไปทุ่งมะขามหย่องอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อติดตามการดำเนินงานโครงการสระเก็บน้ำพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระสุริโยไทยและการบริหารจัดการน้ำลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่าง โครงการสระเก็บน้ำพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระสุริโยไทยทุ่งมะขามหย่องมีพื้นที่ประมาณสองร้อยห้าสิบหกไร่ เป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชทานพระราชดำริเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ให้ก่อสร้างพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระสุริโยไทยและใช้น้ำที่เก็บในสระเก็บน้ำเพื่อการเพาะปลูกพืชฤดูแล้งรวมทั้งเป็นแหล่งรับน้ำในฤดูน้ำหลากกับให้ส่งเสริมอาชีพปลูกข้าวนาปรังปลูกพืชอายุสั้นและไม้ผลเลี้ยงปลาและเลี้ยงสัตว์แบบผสมผสานบริหารจัดการน้ำในรูปแบบพื้นที่แก้มลิงได้แก่รับน้ำเข้าพื้นที่สระเก็บน้ำส่งน้ำให้พื้นที่เกษตรกรรมผ่านระบบชลประทานและบริหารจัดการน้ำในช่วงเกิดอุทกภัย ในตอนบ่ายองคมนตรีและคณะไปติดตามการบริหารจัดการน้ำของเขื่อนพระรามหกและการจัดการน้ำในลุ่มน้ำป่าสักอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โครงการเขื่อนพระรามหกเป็นเขื่อนทดน้ำแห่งแรกในประเทศไทยสร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเดิมผู้เชี่ยวชาญชาวอังกฤษเสนอให้สร้างปิดกั้นแม่น้ำป่าสักใต้บริเวณจังหวัดสระบุรีต่อมาในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ได้เลื่อนจุดก่อสร้างมาที่คุ้งยางนมอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาห่างจากอำเภอท่าเรือขึ้นมาประมาณหกกิโลเมตรเนื่องจากมีฐานรากที่มั่นคงกว่าและบริเวณตำบลท่าหลวงมีระดับต่ำกว่าจังหวัดสระบุรีสามารถรับน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาได้ในยามที่ปริมาณน้ำในแม่น้ำป่าสักมีไม่เพียงพอ เดิมพระราชทานนามว่าเขื่อนพระเทียนราชาต่อมามีพระบรมราชโองการเปลี่ยนนามเป็นเขื่อนพระรามหก ก่อสร้างปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า แล้วเสร็จปี สองพันสี่ร้อยหกสิบหก พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีเปิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ปัจจุบันเขื่อนพระรามหกมีอายุการใช้งาน เก้าสิบเก้า ปี ตัวเขื่อนมีช่องระบายน้ำทำด้วยบานเหล็ก หก ช่อง มีประตูระบายระบายน้ำพระนารายณ์ทำหน้าที่ระบายน้ำจากแม่น้ำป่าสักที่ทดไว้เข้าสู่คลองระพีพัฒน์ซึ่งเป็นคลองส่งน้ำสายใหญ่ที่ส่งน้ำให้พื้นที่เพาะปลูกในเขตโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาป่าสักใต้จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจังหวัดสระบุรีจนถึงทุ่งรังสิตจังหวัดปทุมธานีรวมพื้นที่ หกแสนแปดหมื่น ไร่ตลอดชนใช้ในการอุปโภคบริโภคอุตสาหกรรมผลักดันน้ำเค็มและรักษาระบบนิเวศด้านท้ายน้ำ นายจรัญธดากนสูตรองคมนตรีประธานกรรมการมูลนิธิโครงการหลวงและพลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีประธานกรรมการกลั่นกรองและขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามนโยบายครั้งที่ สิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริจังหวัดเชียงใหม่ โอกาสนี้มูลนิธิโครงการหลวงจัดพิธีมอบโล่แก่บุคลากรที่เกษียณอายุประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถือเป็นกำลังสำคัญที่สร้างคุณประโยชน์แก่ประชาชนบนพื้นที่สูง จากนั้นติดตามความก้าวหน้าโดยเฉพาะการช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่ของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอจังหวัดตาก เน้นการรวมกลุ่มเพื่อสร้างความเข้มแข็งของชุมชนและสร้างจิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อม กิจกรรมสำคัญเช่นโครงการโรงเรือนแลกป่าร่วมกับกฟผ.ที่บ้านมลักคี ยี่สิบ โรงเรือนสามารถแลกป่าได้ หนึ่งร้อย ไร่การปลูกกาแฟภายใต้ระบบอนุรักษ์ในพื้นที่ สองร้อย ไร่กลุ่มบริษัทปตท.สนับสนุนและปลูกป่าแบบวนเกษตรอีก หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ไร่เพื่อให้เป็นไปตามแผนแม่บทสมดังพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในตอนบ่ายองคมนตรีประชุมจัดเตรียมงานประจำปีของโครงการหลวงที่จังหวัดเชียงใหม่ในเดือนธันวาคมณอุทยานหลวงราชพฤกษ์ปีนี้ใช้ชื่อว่างานโครงการหลวง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์นายกกิตติมศักดิ์ของมูลนิธิโครงการหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษาวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรผู้ทรงก่อตั้งโครงการหลวงและสืบสานรักษาต่อยอดตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในปัจจุบัน วันนี้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ หกสิบสี่ อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งเปลี่ยนชื่อจากโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์สุราษฎร์ธานีเมื่อเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน เปิดสอนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่หกแบบสหศึกษาอยู่ประจำและหลักสูตรทวิศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพร่วมกับวิทยาลัยสารพัดช่างสุราษฎร์ธานี มีนักเรียน หกร้อยสามสิบห้า คน องคมนตรีให้คำแนะนำในการส่งเสริมกระบวนการคิดของผู้เรียนโดยใช้จินตคณิตจะช่วยให้เกิดสมาธิที่ดีขึ้นมากเพราะสมองทั้งสองซี่จะถูกกระตุ้นและพัฒนาไปพร้อมๆกันเป็นการเตรียมความพร้อมการเรียนรู้ในทุกๆด้าน ส่งเสริมการอ่านเขียนคำนวณและการใช้เทคโนโลยีเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้มีทักษะตามความถนัด การอนุรักษ์ดนตรีไทยและศิลปวัฒนธรรมพื้นถิ่นภาคใต้ให้เป็นที่รู้จักในระดับสากล จากนั้นองคมนตรีไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์แปดอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชเปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามแบบไปกลับมีนักเรียนแปดร้อยสิบคนครูและบุคลากรห้าสิบคน โรงเรียนมุ่งพัฒนาบุคลากรให้มีทักษะด้านดิจิทัลและมีความเชี่ยวชาญที่หลากหลายเพื่อพัฒนาศักยภาพนักเรียนให้ก้าวทันเทคโนโลยีส่งเสริมทักษะด้านดนตรีไทยและนาฏศิลป์และสร้างความตระหนักรู้ให้ผู้เรียนใช้ชีวิตร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมอย่างมีความสุข ต่อจากนั้น องคมนตรีไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สี่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชเดิมชื่อโรงเรียนบ้านบ่อพูดตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสอง เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกแบบไปกลับมีนักเรียนหนึ่งร้อยสิบแปดคนโรงเรียนส่งเสริมให้ผู้เรียนยึดมั่นในคุณธรรมและจริยธรรมน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการดำรงชีวิตเน้นพัฒนาผู้เรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลส่งเสริมสติปัญญาสังคมอารมณ์ให้เหมาะสมตามวัย ส่วนระดับประถมศึกษามุ่งจัดการเรียนรู้เชิงรุกเน้นกระบวนการคิดวิเคราะห์เพื่อนำไปปรับใช้ในอนาคต จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ